เทียบเวลา แปดนาฬิกา วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม เริ่มจากการตั้งนาฬิกาก่อน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
นาฬิกาโบราณจะมีทั้งหมด สี่ จังหวะ จังหวะแรกตี สี่ ครั้ง จังหวะสองตี แปด ครั้ง จังหวะสามตี สิบสอง ครั้ง เราต้องตั้งมาเพื่อให้นาฬิกาโบราณสแตนบายที่ จังหวะที่สี่ ก็คือตีทั้งหมด สิบหก ครั้ง เราจะเริ่มตีนาฬิกาโบราณแบบ อัตโนมือตอนประมาณนี่แหละครับ เวลา แปดนาฬิกา เมื่อกี้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการ ในการเทียบเวลา แล้วก็การตีนาฬิกานะครับ เดี๋ยวค่อยมา เล่าให้ฟังหลังจากจบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวขอ นำเข้ารายการธรรมะ เพราะวันนี้คือวันอาทิตย์นะครับ จะมีการนำเข้ารายการธรรมะด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการ ใช้อัตโนมือหรือว่าใช้คนตีปกติ ฉะนั้นมันจะมีเรื่องของ human error หรือว่าความผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเราจะพยายามควบคุมคุณภาพให้ดีที่สุดนะครับ รักชาติศาสน์กษัตริย์ช่วยกันขจัดภัยให้บ้านเมือง ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปขอเชิญรับฟังรายการปาฐกถาธรรม เรื่องวิชุปมกถาว่าด้วยปัญญาประดุจสายฟ้า โดยพระพรหมบัณฑิต วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานคร
ณ บัดนี้ จะรับประทานแสดง
เรียกว่าเป็นการ ถ่ายลง TikTok เป็นไดอารี่นะครับ เป็นบันทึกนะครับ วันแรกที่ก็มีเรื่องของความผิดพลาดนะครับ หรือว่าทั้งจากอุปกรณ์เองแล้วก็จากบุคคลเองก็คือผมเองด้วยนะครับ สองเรื่องเลยด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณน้องเอ่อลาลา เจ ซี ด้วยที่แนะนำให้เราลองถ่ายเป็นไดอารี่ลงทุกวันนะครับ อย่างแรกเลยที่เมื่อกี้คือนาฬิกาเนี่ย นาฬิกานี่คือระบบเอ่อนาฬิกาโบราณ ซึ่งจะเป็นระบบ อัตโนมือหรือว่าเป็นระบบที่ใช้คนดึงปกติเนี่ย อย่างที่บอกว่าเราตั้งนาฬิกาเนี่ยสี่ครั้ง เรามีสี่จังหวะ ซึ่งจังหวะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยตบแล้วเนี่ยมันต้องรันเลยคือหนึ่ง สอง สาม สี่คือตึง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 แต่เมื่อกี้ตบไปแล้วหนึ่งไม่รัน ตบไปสองไม่รัน ต้องตบรอบที่สามถึงจะรัน ซึ่งอันนี้มันเกิดจากความเรียกว่า แอนทีคนะฮะ หรือว่าวินเทจของนาฬิกาที่อาจจะมีเรื่องของกลไกที่มันไม่ได้ไม่ได้เป๊ะเหมือนกับเป็น ดิจิตอลหรือว่าออโต้ก็เมื่อกี้ตบไปจริงๆต้องตบแล้วดังเลย เนี่ยแต่เมื่อกี้ตบไปสามครั้งถึงจะดังทำให้เวลาที่มันควรจะตบเนี่ยสักประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสามสิบแปดวินาทีเนี่ยมันควรจะดังตอนนั้นแต่มันไปดังตอนประมาณสักสี่สิบห้าวินาทีมันก็เลยเรียกว่าวิ่งไม่ครบสิบหกรอบก่อนที่จะเป็นแปดโมงแล้วพอเวลาดึงลูกตุ้มเนี่ยมันก็เลยจะไปเข้าเวลาแปดโมงพอดี จริงๆมันควรจะมีระยะเวลาห่างกันสักประมาณ หกวินาทีเพื่อความเพื่อความ ตั้งสติได้หรือว่าความเหมาะสมในการเทียบเวลาของคนที่เขาเทียบเวลากับทางวิทยุแห่งประเทศไทยนี่คือ human error ด้วยแล้วก็เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคอย่างหนึ่งด้วยส่วนเมื่อกี้อันนี้ไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันนั่นคือเอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวตีเข้ารายการเช่นก่อนจะเข้าถ่ายทอดเสียงต่างๆก็จะมีการตีลูกตุ้มตรงนี้เนี่ยนะครับมันต้องดังเนี่ย แต่ประเด็นคือเมื่อกี้ลืมสังเกตว่า หมุดตรงนี้เนี่ยมันไม่แน่นต้องให้ทีมช่างมาซ่อมเพราะว่าถ้าตีแล้วมันควรจะดังแบบใสๆ แบบนี้แต่อันนี้เนี่ยมีความผิดพลาดอุปกรณ์นิดนึง ก็เลยเสียงอาจจะภาษากีตาร์คือบอดนิดหนึ่งละกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเทียบเวลากันใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ